หลังจากที่เราได้ระบายสีเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็จะ ตัดนำไปตัดให้มันเป็นดอกไม้ค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วค่ะนี่ทำแล้วก็ตัดค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ จุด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  อันนี้ทำส่งครูด้วยนะคะนี่ด้วย นี่อันท้ายสุดค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะมา ทากาวกันนะคะ
ต้องรันใหม่หมดอะ
นี่ค่ะ หลังจาก
ถ้ารันตั้งแต่ปีหกสามอะ
หลังจากที่เราเอากาวติดเรียบร้อยแล้วค่ะ มันก็จะสภาพออกมาเป็นนี้ค่ะ
ที่แนะนำ เนี่ย
อืม
มันต้องตัดตั้งแต่ตรงนี้
อ๋อ
<laughs> น้อยมากเลย
อืม
เหลือแค่นี้เองอะ
อื
อื
ม
ม
กันค่ะ
อันนี้ของ
อืมเราจะทาเฉพาะตรงนี้นะคะ
อันนี้ของซันคอร์สล่าสุดนะแนะนำเรื่องที่
ขอบคุณค่ะ